สวัสดีครับ ก็พบกับผม P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งในในแต่ละวันผมก็จะมีสรุปเนื้อหาแนวข้อสอบ และก็ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการ มาพูดคุยกับทุกท่านให้ได้รับชมรับฟังกันสำหรับเรื่องที่ผมจะนำมาพูดคุยวันนี้นะครับ ก็คือณขณะนี้มีการเปิดสอบตำแหน่ง นักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น แล้วก็ ที่กำลังจะเปิดสอบก็คือในส่วนของข้าราชการท้องถิ่น ซึ่งก็อีกไม่นานนี้ก็คงจะทำการเปิดสอบกันแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้จัดทำคู่มือสำหรับการเตรียมตัวสอบขึ้นมา ซึ่งก็สามารถสอบได้ทั้งในสอง ส่วนที่กล่าวมา สำหรับคู่มือฉบับนี้นะครับ ก็แก้ไขเพิ่มเติมถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในคู่มือฉบับนี้นะครับ ก็มีกฎหมายต่างๆที่ใช้ในการ สอบ นะครับ ซึ่งนอกจากการสอบทั้งสองตำแหน่งแล้วเราก็ยังสามารถใช้สอบในตำแหน่งอื่นๆ ทั้งในส่วนของข้าราชการ พลเรือนนะครับ แล้วก็ข้าราชการทหารตำรวจ เพราะว่ามีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติราชการอยู่ด้วย หนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จำหน่ายในราคา สามร้อยแปดสิบเก้า บาท ถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อนะครับ ก็แอดไลน์มาที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับไฟล์ข้อสอบ ถ้าคุณไม่รับหนังสือเป็นเล่มนะครับ ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาดูกันในส่วนของสารบัญนะครับ ว่าสารบัญประกอบด้วยเรื่องอะไรบ้างนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ ก็คือตัวของสรุปรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ พร้อมแนวข้อสอบ สอง สรุปพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่แปด พร้อมแนวข้อสอบ สรุปพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง พร้อมแนวข้อสอบ สรุปพรบข้อมูลข่าวสารของราชการ สองห้าสี่ศูนย์ พร้อมแนวข้อสอบ สรุปพรบความรับผิดทางละเมิด พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พร้อมแนวข้อสอบ สรุปพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พร้อมแนวข้อสอบ สรุปพรบการอำนวยความสะดวก พร้อมแนวข้อสอบ สรุปพรบการจัดซื้อ จัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พร้อมแนวข้อสอบ สรุประเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบัญ พร้อมแนวข้อสอบ สรุปพรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พร้อมแนวข้อสอบ สรุปพรบสภาตำบลนะครับ พร้อมแนวข้อสอบ สรุปพรบเทศบาล พร้อมแนวข้อสอบ สรุปพรบระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยา พร้อมแนวข้อสอบ สรุปพรบองค์การบริหารส่วนจังหวัด พร้อมแนวข้อสอบ แล้วก็ในส่วนของความรู้เกี่ยวกับ Thailand สี่จุดศูนย์ พร้อมแนวข้อสอบ ความรู้เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ชาติ พร้อมแนวข้อสอบ และ แนวข้อสอบแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง เราก็มาดูกันในส่วนของเนื้อหาภายในหนังสือเล่มนี้นะครับว่ามีเนื้อหาอย่างไรกันบ้าง เนื้อหานะครับในส่วนของเรื่องที่หนึ่งก็คือสรุปรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็จะเริ่มต้นด้วยเรื่องของความเป็นมาของรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งในทุกๆส่วนที่ผมได้นำมาใส่ไว้ในตำราในคู่มือฉบับนี้นะครับก็เป็นจุดที่จะออกข้อสอบได้ ต่อไปสองนะครับก็เป็นเรื่องของโครงสร้างของรัฐธรรมนูญประกอบด้วยสิบหกหมวดหนึ่งบทเฉพาะกาลสองร้อยเจ็ดสิบเก้ามาตรา ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับหมวดที่หนึ่งเรื่องของบทบัญญัติทั่วไปนะครับโดยเฉพาะมาตราหนึ่งและมาตราสองเนี่ยเราจะต้อง จดจำกันไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่าอาจจะมีการหยิบยกเอามาตราไปออกได้เลยนะครับ มาตราหนึ่งก็ว่าด้วยรูปแบบของรัฐมาตราสองก็ว่าด้วยรูปแบบการปกครอง หมวดสองก็พระมหากษัตริย์ นะครับหมวดสามก็เรื่อง ของสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทย นะครับก็จะแบ่งเป็นสิทธิต่างๆนะครับให้เราได้จดจำเนื้อหา หมวดที่ว่าด้วยเรื่องของหน้าที่ของปวงชนชาวไทยหมวดห้าหน้าที่ของรัฐนะครับหมวดหกแนวนโยบายแห่งรัฐ หมวดเจ็ดรัฐสภา นี่ก็เป็นเรื่องของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับสิบฉบับวิธีการจำก็จำสั้นๆนะครับก็มีสามเรื่องห้าอิสระแล้วก็สองการพิจารณานะครับเราจะได้ไม่ จำให้มันผิดพลาดนะครับ นะครับแล้วก็ไปสู่ในหมวดของ ศาลนะครับไปสู่ในหมวดของศาลรัฐธรรมนูญนะครับไปสู่หมวดขององค์กรอิสระ นะครับแล้วก็ในส่วนของแนวข้อสอบนะครับแนวข้อสอบก็สีแดงๆนี้ก็จะเป็นตัว เฉลยนะครับ สีแดงๆก็จะเป็นตัวเฉลยว่าที่ไปที่มาของแนวข้อสอบนะ ของข้อสอบแต่ละข้อนั้นนะครับมันมี ที่ไปที่มายังไงนะครับให้เราได้ ดูแล้วก็ทำความเข้าใจกัน ในส่วนของรัฐธรรมนูญนะครับก็จะมีข้อสอบทั้งหมดสามสิบแปดข้อนะครับต่อไปก็จะเป็นพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ก็จะเน้นในจุดที่ออกสอบ การจัดระเบียบราชการแผ่นดินนะครับการจัดระเบียบราชการในสำนักนายก การจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางมีจุดออกสอบอะไรบ้างอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับในทุกๆพรบทุกๆเรื่อง แล้วก็ สุด เสร็จจากเนื้อหาก็จะเป็นในส่วนของ สรุป แนวข้อสอบนะครับเป็นแนวข้อสอบพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับประกาศใช้เมื่อใด การบริหารราชการตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมาตราสองสามสี่เอ้ยพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ต้องเป็นไปตามข้อใด นะครับอันนี้ก็เป็น มาตราสามทับหนึ่งซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับแล้วก็มีผลต่อถือว่าเป็นการปฏิรูปราชการนะครับปฏิรูประบบ การบริหารราชการแผ่นดินในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเพราะว่า มีส่วนของการปรับปรุงพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมีการออกไอ้พรบปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมนะครับซึ่งเป็นการ ปรับปรุงโครงสร้างของการบริหารราชการแผ่นดิน ก็ ปีสองห้าสี่ห้านี่เป็นปีที่น่าสนใจนะครับ โอเคนะครับก็อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสองพรบก็แล้วกันนะครับในส่วนของเนื้อหา ในพรบอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับสรุปแล้วก็ตัวแนวข้อสอบถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปดนะครับทักทายกันมานะครับเพื่อที่จะสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อ่าเป็นเล่มนะครับเป็นรูปเล่มหรือในส่วนของการเป็นไฟล์ก็แล้วแต่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่จะเตรียมตัวสอบนะครับประสบความสำเร็จในการสอบสวัสดีครับ